ผู้เจ้าบอกอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาอ้าวมันชัดอยู่แล้วอะ โยมไม่แยบคายเองอะผู้เจ้าตรัสตรงชัด ภิกขุทำเดรัจฉานวิชาเยอะแยะ มันก็ตรงอยู่แล้วขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าอยู่ที่โยมเชื่อพระพุทธเจ้าไหม อย่างน้อยเราก็สกรีนได้ระดับหนึ่งถูกต้องไหม แต่ไม่ใช่คนไม่ทำเดรัจฉานวิชาแล้วเป็นอริยะเลยนะเขาต้องมีคุณธรรมที่เป็นอริยะด้วยนะ แต่อย่างน้อยโยมสกรีนได้ว่าคนทำเนี่ยไม่ใช่ถูกต้องไหมเพราะพระเจ้าบอกอริยบุคคลเนี่ยไม่ทำ แต่คนไม่ทำก็ไม่ใช่ว่าจะได้อริยบุคคล เพราะนี่คือไม่ทำโดยเจตนาโดยใจซึ่งโยมมองไม่ออก
เจ้า
จากนั้นโยมก็ต้องดูพระสูตรอื่นเข้าไปอีก
ให้เปิด ให้เปิดหมดเลยจะได้
นะ อย่างน้อยเนี่ยอะละ
ออกให้เยอะ
ทุศีลไม่มีละ
มันมาทั่วอย่างนี้
คนนี้ นะ
เข้าใจ
อย่างอื่นคุณธรรมอย่างอื่นโยมดูอย่างอื่นไป
แต่ลองปั๊มนะไม่ใช่ว่าต้องการให้มันทั่ว
มีวาจากลับกรอกไหม นะ